อาจารย์เสวียนเจินให้พวกเรามาบำเพ็ญเพียร
เออพวกเธอ เป็นศิษย์อาจารย์เสวียนจนจริงเหรอ
แม่น
คุณรู้จักอาจารย์เหรอครับ
ก็ต้องรู้จักอยู่แล้ว ฉันเคยฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์เสวียนเจินด้วยนะ แต่ว่า
เพราะฝีมือคุณห่วยแตกจนอาจารย์ไม่มองคุณเลยใช่ไหมล่ะ
เออขอขอขอบคุณมากเลยนะที่พูดแทนฉันแบบนี้
พี่ครับผมหิวแล้ว
โอ้ นั้นนั้นนะ นะหิว
ทำตาปิบเออช่างเถอะ ฉันกลัวพวกเธอแล้วเนี่ย เอ่อวันนี้เก็บแผงเลยแล้วกัน เห็นแก่พวกเรามีอาชีพเดียวกันเดี๋ยวพี่ชายจะเลี้ยงพวกเธอเอง
เย้
เย้ เย้ขอบคุณคุณอานักพรต
อะไรเรายังหนุ่มอยู่เลยไปกันเถอะ
เย้ โอ้ หอม น่าอีดอึบใหญ่
เอ้ย หอมเหลือเกิน
น้ำยาใหญ่เย้ว